ปริวารแห่งตนว่าดังนี้ดูลาเปิ้นตั้งหลายในเมื่อปกาตั้งหลายไปนอก ได้เข้ามาดังอันสู่เจ้าจงจักบอกว่ากู เอาเข้าของตั้งมวลในสะเปาเนแก่เขาและรู้ตะว่าอันเมื่อนั้นพ่อกาสะเปาตั้งหลาย ได้ปันคนกันว่าได้เนียนกรรมพ่อกาสะเปาตั้งหลายมาลอดดังอันเขาก็ออกมา แต่เมืองปาราณสีโดยกามว่าเราจะเสือของกาสามเปานั้นเตะว่าอันก็มา โชตาสามเปาที่นั้นส่วนว่าคนทั้งหลายฝูงอันเข้มใจหากบังคับไว้นั้นมันเขาก็บอกพ่อกาทั้งหลายว่าดังนี้สู่เจ้า เมื่อใดของข้าจะแลพ่อข้าผู้ใหญ่ก็มีในที่นี้ชื่อดังนี้และหากคือ ของฝากมากนาแก่พ่อข้าจะเป่าคือว่าซื้อของกาตั้งมอในสะเป่าว่าอันและสู่เจ้าทั้งหลาย บ่แลงมาจะได้ของกาสักคนและว่าอันพ่อกาตั้งหลายเขาได้ยินกรรมอันนั้นเขาก็เข้าไปสู่สำนักแห่งใจเข็นใจผู้นั้น อันเอาเปเป็นดังพ่อกาผู้ใหญ่หันและบาโต มุนิกาโพเลสะวังสังอาโลนิงสุบ่าวแห่งบ่าวแห่งใจเข็นใจผู้นั้นก็บอกภาวะอันมา แห่งพ่อค้าทั้งหลายแก่ใจเข็นใจผู้นั้นพ่อค้าทั้งหลายมาทลาได้แล้ว และปันคนกันว่าเขาไปสู่สำนักใจเข็นใจผู้นั้นเขาก็เหือคำและคนและปันเป็นล้านหนึ่งคือว่า ชื่อของในสะเปาของใจเข็นใจนั้นแล้วเขาก็ปล่อยเหือเป็นคนและคนปันคำเล่าต่างมวลเป็น2 ล้านขอเหือเป็นส่วนของตนทุกคนก็มีและพันแต่ สิโกอันว่าใจผู้เข็นใจอันเป็นลูกศิษย์แห่งโจลกะเศรษฐีก็เอาคำตั้ง2 ล้านเข้ามาสู่เวียงปาราณสี ก็ข้าเนง ใจ ว่าดังนี้กวนโก เพื่อจะรู้คนตามมหาเศรษฐีว่าอันเตะแล้วมันก็เฮ เอาคำประมาณล้านหนึ่งเข้าไปสู่สำนักแห่งท่านโจลกะเศรษฐีมันนานอัตนัง เศรษฐีเกกิเปตา กะตัวยินทางละปันทิปุสีในเมื่อเศรษฐีก่อนถามว่าดังนี้ ดูแลเจ้าจะผู้ใจเขาของอันเนหาเจ้าทั้งหลายการตามดังเหลือได้มาเป็นอันมากนั้นจาเมื่อนั้นจาเขียนใจผู้นั้นก็กล่าวว่าดังนี้ ข้าแห่งเจ้าผู้ปงข้าก็อยู่ตาตั้งอยู่ในอุบายอันหากได้กล่าวนั้นและข้าก็มา ได้เข้าของพระมาร200 คำดังนี้และในละแวกแห่งสี่เรือนนี้แหละนา มันก็ก่อไปโดยวัตถุดังมวลอันควรกันทำเมื่อจำเริญเข้าของเป็นต้นว่า หนูตายเอาไปขายนั้นแน่ทุกอันแก่มหาเศรษฐีส่วนมาจุลกะเศรษฐีนั้นได้ยินคำแห่งใจเข็นใจ มันก็ข้าเน่งใจ ว่าดังนี้ควรโกเนก็ควรเพื่อจักกันตาม ลูกสาวกูนี้เหือมีสัมภาวะดังนี้เหือใจ ซอยแก่นใจบุนิตเศรษฐีจึงเฮอลูกแห่งตนผู้หนึ่งถึงวัยอันใหญ่ขึ้นได้16 ขวบก็เฮอแก่ใจเขียนใจแล้ว ก็ตามเมื่อเป็นเจ้าของตั้งมวลใจเขียนใจกันมาเมียนอายุจุลกะเศรษฐีก็ลวดได้ถึงฐานะที่อันเป็นเศรษฐีผู้ใหญ่ในเมือง ปาราณสีวันนั้นแลโพธิสัตโต ปิณฑากามังกามาโตแม่นมาโพธิสัตว์เจ้าคือมาจุลเศรษฐีเสวย นันจะสัมปติตามเขตอายุแห่งตนก็ได้ไปตามกรรมวันนั้นและสัมมาสัมพุทโธอิมังธัมมเทศนัง กาเทตัวอภิสัมพุทโธอิมัง ตถามหาอันว่าพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสปัญญาสัพพัญญูเป็นพระเลี้ยวก็เทศนาจตกะอันนี้ โดยสามัญญาอันเป็นบาลีพระก็จึงเทศนาเป็นคาถาว่าอัปปะเก ปิเปปันตาภัตเตจิเกสุมาเปติอันทังวัตถุนาง อากาปสันทะมังเพขะเวดุลาเปกุดังนายปุกละภูมิปัญญาสลาดด้วยโวหาร ค้าขายอันประกอบด้วยธรรมก็หากบังเกิดสัมปติมากนักในปัสสติสันฐานตั้งไว้ยังตนในนัสสัมปติอันนั้น โดยอุบายอันค้าขายในเขาของแลนเตือแลนน้อยบ่ขาดตลาดตอดเต้าได้เป็นเขาขอเป็นเจ้าเขาของ อันไหนจะอุปมาเป็นดังเหลือก็ว่าเป็นดังใจผู้หนึ่ง เอาถ่านไฟอันน้อยใส่ในสิ่งที่มีตนว่าขี้งัวแห้ง และมาเป่าด้วยลมปากอันลำดับไปใจใจกองกันตามเฮือลำก็ไฟกองใหญ่ไฟอันใหญ่นั้นแหละก็มีโดยประการสันใดปุกละผู้มีปัญญาอันปรารถนาเอา ยัสสัมปติอันเป็นโลกิโลกิยะมีเปลี่ยนมันบอกขานสลาดในกิจการ อันกาขายอุปมาหือเขาของเป็นกองอันใหญ่ก็มีโดยประการดังนี้และเหตุดังอัน ปุกาละยิ่งใจตั้งหลายอันยังผาธนายังโลกิญาสัมปติในสงสารก็จะได้ข้านกิจการตั้งหลาย ก็เพิ่งอุบายได้เข้าของเงินคำเป็นใจเข่งใจได้หนูดได้อุบายได้เข้าของ เป็นกองอันใหญ่ลวดได้เป็นเศรษฐีวันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวดังนี้แล้วก็จุมนุมมายังเจตกาอันนี้ดังนี้เพียงข้าเวดุลาภิกขุตั้งหลายใจเก่งใจผู้อาศัยซึ่งจุลกะเศรษฐีนั้นแล หอมยามเขาของไว้พอเปตาพอได้เป็นเศรษฐีวันนั้นคือว่า จุลปันนากาเถนตนมีปัญญานาใจซึ่งตถากันตาและได้เป็นในโลกุณตลธรรมอันเป็นเขาของอันเป็นอริยบัตรวันนี้และจุลกะเศรษฐี ผู้มีปัญญารู้นิมิตดังหลายว่าผู้ใดได้เอาหนูตายตัวนี้ไปขายเป็นตื่นก้าบอกขาก็ได้เข้าของสัมปติมากดีเลย ว่าอันวันนั้นคือว่ากูตถากันตาตนลักดูในธรรมห้าประการ ในกาลบัดนี้และจาถกะอันนี้พระพุทธเจ้าได้สำแดง การอันน้อมยาแห่งเขาของเงินคำมันเป็นโลกิยะมีโดยประการดังกล่าวมานี้และในสิงคุตตรสูตรนี้ พระพุทธเจ้าได้สำแดงการอันหอมยาเข้าของเงินทาง เงินคำเป็นอันโลกิยะสมบัติอันจักเฮือจำเดินแก่ผู้คนกหัดและปฏิบัติคารวาสเงาเรือน ก็มีโดยประการอันบริษัทผู้อันใดจะดับรับฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งสองในงานหนึ่งคือว่าได้ฟังจันทกะได้ฟังคำพระพุทธเจ้าในสิงกละสูตรอันประดับโดย ในเนื้ออ่านเลแลแต่สุกุมารจึงจักบังเกิดญาณปัญญาอันใด แจ้งใสจูอันจึงปานได้ถึงสุขในเมืองฟ้าและเมืองคนจึงข้ามเสียยังป่าพระธรรมมีตนว่า ลากาโทสะโมหะแลนเตือแลนน้อยบอกขาดสายเมื่อไปล้นก็ได้ถึง ยังมากาภาลธรรมก็นำมาทนออกจากลุกในสงสาร ได้ถึงนิพพานเป็นที่แล้วดีลีในไขกรรมพระพุทธเจ้าในบทว่าโภกัง สังลหะมานะในสิงกลาสูก็เลี้ยวเท่านี้ก่อนได้ตาโดย คาถาคือว่าโภคานังสังภาหิเดหิดังนี้พระพุทธเจ้า ได้สำแดงการนั้นน้อมยาเข้าของเงินทองแห่งคนขาดอันจักดังขาวาดเงาเลือน กาหาภาคโทติบละมมายันโตมหาวิภาโว โหตุเตและอาหัตอันกันดำเปลี่ยนโดย การกาและขายใจใจมอขาดก็จริงมีเขาของมากนักก็ดีสันนิจิลันโตตะโพ เกหิอาโสขังหัดโมได้บ่ได้การทำเปลี่ยนค้าขายสั่งสะอันเต้าเป็นดีโดยเขาฟอง อันบ่แม่หากหอมยับไว้นั้นก็ดีเศรษฐีมาเจละโก หูเก่งจริงเตรนามาติข้างหัดผู้พงได้หันเข้าของสัมปติมากอันเขา เข้าอาณาแน่นตนายินกาที่ลักในเขาของโจคน อันจะบังเกิดมาเจละอันธานีมักนักบ่อาจจักกันทำบุญหือตาน บ่อาจเพื่อว่าจะน้อมใจไปในมรโภเข้าของได้สักอันและตาสตัง ทะนางอาหิตังมินิตังอันว่าเข้าของอันนั้นก็บ่เป็นประโยชนะแก่ข้าย่อมเป็นสาธารณะแก่ข้าเสือกดังลาย เป็นดังเขาของแห่งอาบุญตากาเศรษฐีผู้ท่านนี้มีเขาของเงินคำมากนักหาผู้หญิงผู้ชายบ่ได้ หาผู้จะเสื่อเจือบ่ได้ตายไปเขาของทั้งมวลก็ลวดเขาเล็มเขาสาง พญาปเสนทิโกสละมันนันเจจินะปันนะอธินัตอา เตสังนานังนินางคาติเล่าคนขหัดล่างพอง มีเขาของมานักหลวงลายมีตนบ่อนตันตายเขาของก็หาสิหายไปก่อนจุอันเป็นดังเศรษฐีผู้หนึ่ง อยู่ในเมืองสาวัตถีมีเขาของได้90 โกดเมื่อตนบ่ตันตาย เพื่อเขาของทั้งมวลก็กลายเป็นฐานไฟไปเสียทั้งมวลโดย การว่าเสียงบุญกามอันบังเกิดเข้าของนั้นยะตา ปะขันยะอาโหติสเม ติยันสีคนผู้มีบุญ และมีกามอันน้อยเต้าการทำบุญน้อยเพื่อแหล่นห้อยที่เกิดมาแม่นว่ามีเข้าของอันมากเต้าใดก็ดี การว่าเสียงบุญกามเมื่อใดเข้าของอันนั้นก็ย่อมฉิบหายไปเมื่อนั้นและเหตุบุญกรรม อันอย่างบาง บังเกิดเข้าของแทนนั้นเราบ่ได้เหตุดังอัน ก็เพิ่งว่าจากการตามวนไปใจใจอย่าได้ขาดเธอมีจริงจักมีเข้าของอันมากนักทาลาชีวิตบ่อนจักสิหายสักข้าเข้าของอันใด บ่ได้ไปเป็นทานดังอันก่อนเพียรยอมเป็นสาธารณะแก่เขาเจ้าของและเข็มข้าศึกมีห้าประการคือว่า เป็นสาธารณะแก่ไฟเนื่องและน้ำแก่ตาพัญญาแก่โจรแก่พี่น้องฝูงบลังตนและเข้าของเงินคำ อันต่างมันเลี้ยงก็เป็นสาธารณะแก่โจรทั้งหลายด้วยประการสันใดข้าหัดผู้ใด หอยามเข้าของไว้เว้นว่าได้แล้วโจรก็มาบ่ละโพกหือตาน อย่าได้หือข้าเข้าของตนเป็นสาธารณะสักอันตะหือตังมันก็โดยประการดังนี้แล อิสานิติวาสาวันโสสัปปนาเปตโป ตะโทตันโตจันตุโลธาภาเจภาเจโนเวติบิโตนิกันติเอกา นาพุญจญาตาปันติในกา ละนั้นยังมีกาลว่าคน คือหาดเปิงต่างบ่อสิมาโดยประการสันใดพระพุทธเจ้าสั่งสอนโดยประการดังอันเล่า พระก็จึงเทศนาว่าดังนี้ดูลากหบดีคนกากันว่าหอมยับเขาของ เป็นกองอันใหญ่พระเจก็ควรแจกโพยโพเกอันเป็นข้อของอันนั้นจัตุธา เป็นสี่ส่วนคนกาผู้นั้นอันจะแจกเข้าของไว้เป็นสี่ส่วนกันเท คือว่าเฮอแล้วโดยกินจะอันกันตามแก่มิตรอันเป็นที่รักแก่คนทั้งหลาย นัสสาหิโภกาสันทิโสเอวังมติโกสังโกติอิตาโลแต่และเขาของแห่งผู้คนอันแจกไว้เฮือเป็นสี่ส่วนมีดังอันคนผู้นั้นก็จึงอาจตั้งไว้เฮือตั้งมันในการกันตามเมต อันเนื้อเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายหากพวกเขาของบ่ได้และอาจเพื่อจักดังไว้ มันด้วยการอันเป็นนิดนั้นได้แลเหตุดังอันคนกาผู้มีปัญญาควรจักแยกเข้าของ อันนั้นเนื้อเป็นสี่ส่วนผลจังนะก็ควรวรโภคสิ่งเดียวเมตนว่าเขานำโภชนะอาหารการกินโจอันและนา เอเกนะนาโดยเขาของส่วนหนึ่งจันโย จะเนควรประกอบโดยกิจการนั้นเป็นต้นว่าค้าขายกันตามไร่นา ตามเบมีด้วยเขาของสองส่วนมิทาเปสงาควรฟังไว้บ่ใจจตุทาง ทวนอ่านทวนสี่ก็โดยอ่านที่บายว่าดังนี้อาปาตะในเมื่ออุปันตวะเกิดมีดังอันเขาของส่วนพลสี่ก็จะเป็นพโยจนะแก่กูจะแล กุลานังนิพพานะสัพพะกาลังโดยมีแท้ชื่ออันว่าเป็นที่มันอยู่สัตดีแห่งกุลบุตรทั้งหลายบ่มีทุกเมื่อแลตัตตากิละลาจาติวะเสนัง อาภิปายันติลังคาอุปันตวะวนทลาย อันเกิดโดยปัญญาล้วนราวปัญญาอันใหญ่สิ้นไม่จะไม่เหือเสียนั้นก็ดีลังคาอุปันตวะอนทลาย อันเกิดเมโดยกำลังแห่งโจรทั้งหลายและคู่คานดามเอาไปโดยตามใจแห่งเขาก็ดีในเมื่ออุปันตวะอนทลาย อันเกิดเมดังอันเขาของส่วนพวนสีนี้ก็จะเป็นพายุจะนะฮือโปนจากอุปันตวะกังวลอนทลายผู้นั้นจะแล เหตุดังอันขา ผู้มีปัญญาควรฟังไว้ในส่วนเข้าของส่วนที่สี่นั้นแหละอิเมสุปานะจันตุสุโจ ตาเสสุกุลตาลาโพโล กะเหเป็นตัวละทนันที่ดังนี้และยังคำโจตนาสันนี้คนขาผู้มีปัญญาบอกว่ายังกวน การตามบนเป็นที่เกิดแก่ตนเมื่อไปนาจะลือล้ำเข้าของสี่ส่วนอันจักเสียเอาส่วนใดกันตามนั้นจะ ก็เพิ่งแก่วาสนิโภเก สุผลจญาติบันตังกาสังกะเห ว่าตามปังแต่แลกาผู้มีปัญญาจงเอาแต่ส่วนพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า เป็นเขาของบริโภคนั้นหือเป็นตั้งแก่เจ้าเจ้าเปกุสังฆะดังลายาจกคนขอตั้งหลาย อันว่าเขาขอของจ้างแก่ผงคนโตหูกและจ้างขูดหนวดขูดตัดผม นั่นโดยเขาของอันเป็นส่วนของบริโภคขาหัดผู้มีปัญญามีเขาของแม่นว่าแควนน้อย ถอยกว่าปันเงินลงไปนั้นก็ดีมีเขาของแม่นว่ามีมากกว่าปันขึ้นไปก็ดีก่อนจักได้กันตาม ข้าว่าแนวเลื่อนดังอันมาปันเขาของอันนั้นเป็นสี่ส่วนคือว่าส่วนหนึ่งจะกิน และทานและสูงส่วนหนึ่งเป็นเตือนกาขายส่วนที่สี่นั้นจะฟังไว้อันว่า ก็อาจเพื่อว่าจักดังข้าว่าเธอมันบ่เฮอสิบหายก็จักมีเขาของหลายยิ่งกว่าเก้าดีเล ผู้มีปัญญาควรนำเอามายังกัญญา นาจาทกะในเทศนาในกัมปีเอกนิบาตในจาติกำเนิดเมื่อโพธิสัตว์เจ้าได้เกิดเป็นพ่อนาวันนั้นสามาสกา ก็ได้เตรียมคำพระพุทธเจ้าในสิงกลสูตรบทว่า จตุถาวิปัจเจกะเนดังนี้อันติเตกาลสินัง อุมมาดันเตขิมาลา ปิดังได้ยินมาในกาละเมื่อข้ามล่วงพ้นไปแล้ว เมื่อพญาพมตได้เสวยราชสัมปัติได้เป็นพญาในเวียงปาราณสี โพธิสัตว์เจ้าก็ได้เป็นพ่อนาอยู่ในบ้านอันนั้นหันและยังมีในวันหนึ่งโพธิสัตว์เจ้า ก็ไปในฐานะในที่ไกลบ้านห่างอันหนึ่งเมื่อนั้นยังมีเศรษฐีผู้หนึ่ง อันเป็นเดโดยเขาของก็อยู่ในบ้านอันนั้นเมื่อก่อนนั้นมา ฝังไว้ยังคาลายังคำอันหนึ่งยาวประมาณ4 ศอกใหญ่ประมาณเต้าขาไว้ในที่โพธิสัตว์เจ้าไถนานั้น ก็ตายไปวันนั้นในกาละเมื่อไถนาแห่งพระพุทธเจ้าโพธิสัตว์เจ้าไปไถลำคำอันนั้นดังอันโพธิสัตว์เจ้าใส่ใจว่าไถของหลักไม้โพธิสัตว์เจ้า ก็เข้าโคตรเดียนพวกนั้นออกมาเสียก็หันลำคำนั้นก็ปกไว้โดยดิน นั้นแล้วก่อนไทยไปเสียงวันค่ำเมื่อพระอาทิตย์ลงต่ำค่ำลงไปแล้ว โพธิสัตว์เจ้าก็สั่งว่าก็ไว้สิ่งมีตนว่าเครือ เพื่อและไถอันหนึ่งแล้วขันเองใจว่ากูจะเอาลำคำอันนี้เมื่อเตะว่าอัน โพธิสัตว์เจ้าก็บ่อาจย่อก่อนคำอันใดนั้นใดโพธิสัตว์เจ้า ก็บ่อาจเพื่อจะยกย่อลำคำอันนั้นใดก็นั่งอยู่แล้วก็มาแจกลำคำอันนั้นเป็นสี่ส่วนไว้ในใจ ดังนี้กูจักเลี้ยงชีวิตกูโดยคำพระมารเท่านี้กูจักฝังไว้ยังคำพระมารเท่านี้กูก่อนจังการทำการอันค้าขายโดยคำเท่านี้กูก่อนจักการทำบุญ มีต้นว่าเหือดดานโดยคำพระมารเท่านี้ในขณะเมื่อนั้นแล เมื่อแจเป็นสี่ส่วนในใจดังอันคำอันนั้นมันแม่นวันนักก็เป็นดังเบาก็มีแล อีตังจันตุดังสิงกละสุนดังนิติตังขีญาสังวรรณนา ยังสิงกละสูตรผูกทวนสีก็มังคมสมเลสเด็จ